สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับ นี่วันนี้อยู่กับแม่นะครับ อยู่กับลูกด้วยลูกหยุดเรียนนะครับ น้องนทนะครับนทมานี่มา สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมก่อน
ไม่ได้หยุดเองนะโรงเรียนหยุดนะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนหยุดนะครับ ก็นี่มาดูพามาดูนะครับ นี่แม่ทำอะไร
แกะกุ้ง
อันนี้กุ้งนะเพื่อน
อะไรวะ
นี่นะแม่ผมเขากำลังจะทำกุ้งไอ้นี่ให้ลูกกินนะไอ้กุ้งแพๆที่ทอดแป้งอะนะครับ ที่ออกแดงๆที่ตลาดนัดขายนะครับ นี่แต่อันนี้ซื้อมาเองเลย
กุ้งแพ
ใช่ปะกุ้งแพ กุ้งไซส์ไม่เล็กนะของเขาเล็กกว่าอันนี้มันกุ้งนั่นแล้วหาได้เล็กแค่นี้ เล็กสุดละ นี่แล้วก็กลับใส่กับอันนี้ นี่ ง่ายๆ แล้วก็ทอดเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตอนผสมแป้งนะครับ ตอนทอดกันนะครับผม
แม่จะใส่แป้งข้าวเจ้าผสมไปมันจะได้กรอบๆ
แป้งอะไรอ่ะ แป้งข้าวเจ้า อย่างเดียวเหรอ
กับแป้งโกกิโนตโกกิอยู่ไหนลูก
เอาแล้วแบ่งไว้แล้วเหรอ
แบ่งแล้ว
ช้อน
แบ่งไว้นิดเดียวเอานิดเดียวพอทอดให้มันนี่
ช้อนตักแป้ง
อุ้ยแม่กระเด็น
อันนี้ย่าใส่ตามความกะ
กะกะเอานะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราละลายน้ำนิดๆนะครับ
น้ำมีในตัวกุ้งแล้ว
ไอ้นั่นมันเหลวเลยนะที่มันทอดขายอ่ะ
เอาโน้ตไปเอาน้ำมาหน่อยดู น้ำเย็นน้ำเย็นลูกน้ำเย็น
นี่น้ำน้ำร้อนไม่ได้อะ
ในตู้เย็น
น้ำเย็นด้วย
น้ำเย็นในตู้เย็น
นี่นะเพื่อน ดูกุ้งนะครับ
ปิดเบาๆนะตู้เย็นน่ะ
เนี่ย มันได้ไซส์นี้นะครับผมไปหาไอ้กุ้งฝอยๆที่เขาทอดขายที่ตลาดนัดแล้วนะไอ้ไซส์เล็กอะเล็กเลยอะมันไม่มี
ไม่มีหรอกมันต้องไป
นี่
ตลาดชนบทมี
ไอ้ที่เป็นขายจาน20 20นะฝอยๆเลยนะ ไม่มีหาไม่ได้จริงๆนะเพื่อน
ที่จริงอะต้องละลายแป้งก่อน แต่แม่กะคลุกไอ้นี่ไงกะคลุกนั่นแล้วทอด
แป้งน้อยไหม
เอาแป้งอีกเหรอชอบแป้งอีกเหรอเอาเทมาเลย
นดมันจะกินแป้งอ่ะ นดมันกินแป้งกรอบอยู่แล้ว ละลายมาเลย
เอาไม้หมดเลยงั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันบ่นนะ
เอาไปเก็บเลย
แป้งห่อหนึ่งนั้นเพื่อนห่อหนึ่งแล้วก็ใส่แป้งอะไรเมื่อกี้แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าไป2 ช้อน พริกแพงเอาเพื่อนๆอาหารไม่ใช่กดตายตัว
ก็นี่ยายเทืองนี่แม่ผมนี่เขาทำช่องอยู่เป็นช่องยายเทืองสตอรี่ด้วยนะครับผมทำอาหารโดยเฉพาะเลยนี่ครับแต่อันเนี้ย ผมไปเรื่อยนะครับช่องผมนะครับก็ดูทางนู้นทีทางนี้ทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดกันครับเพื่อนว่าน่ากินแค่ไหน เห็นแป้งเนียนๆงี้ไหมครับ เมื่อกี้ผมเดินออกไปนะแกห่วงสูตรนะแกห่วงวิชานะเห็นเนียนๆงี้นะครับ นี่ชุดสุดท้ายแกใส่นมไอ้นี่นะครับ เปิดเผยกันเลยนะครับนี่บอกสูตรกันเลยนะ และเขาไม่บอกผมด้วยนะเขาไม่บอกใครด้วยนะครับเขาใส่นมนะครับใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วมันเนียนมากนะครับและเดี๋ยวตอนทอดอ่ะมันจะหอมฉุยเลยครับเพื่อน
น้ำมันหมู
ๆนี่น้ำมันบ้านผมนะครับ แม่เขาเจียวไว้ เป็นน้ำมันหมูนะเพื่อน น้ำมันหมูบ้านผมใช้น้ำมันหมูนะครับตื้อมันเปลวออกมาเจียวเอาน้ำมันไว้ อร่อยนะครับ น้ำมันหมูเนี่ยทำข้าวอร่อยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นการแวะเข้าบ้านนะครับมาหาของกิน
ย้อนแสง
มาให้แม่ทำอะไรให้กินนะครับผมมาหาลูกมาอะไรอย่างนี้นะครับช่วงนี้ไม่ได้ออกต่างวัดเลยเดี๋ยวไว้จะถ่ายคลิปวัดพาไปเที่ยววัดมาให้ดูอีกนะครับผม เดี๋ยวหาจังหวะก่อนครับช่วงนี้งานเยอะจริงๆครับผม ลงไปแล้วนะเพื่อนๆ
กุ้ง
นะเจ้าของเมนูมาเฝ้าเลยนะมาคุมงาน
ใส่นมลงไปแล้วหอม
<laughs> ย่าเขาไม่ให้ใครเห็นด้วยเลย ไม่บอกด้วยสูตรลับเขา เขาบอกแต่ก่อนอยู่อัตดัมทำกินเนี่ยต้องมีนม ต้องมีครีมอะไรพวกนี้ทำซุป
อาจจะดำอะไรวะ
อัตดัมฝรั่งเศสอ่ะ อังกฤษ
ที่ไปตอนไหนวะ แป้งมันหนาไปนะไอ้น้ำมันน้อยไปนะ
มันไม่เหมือนออกมาไม่เหมือนที่เขาทำขายตลาดนัดหรอก
อันนั้นมันใส่อะไรผงอะไรทุกอย่าง
ผงฟู
เผลอๆใส่ผงฟูด้วยอันนั้นน่ะ
แต่อันเนี้ยมันจะกรอบอร่อยแบบบ้านเรานะมันจะสีไม่จัดอันนั้นน่าจะใส่สีด้วยเปล่าไม่รู้ แดงๆอ่ะ ส้มๆ
กรอบๆเนื้อหนึบ
นะเริ่มแดงแล้วนะเพื่อน กุ้งมาสุกง่ายอยู่แล้วครับรอแป้งมันกรอบได้ที่ก็ใช้ได้
น้ำมันไอ้แป้งมันข้นไปเติมน้ำหน่อย
กลิ่นมาแล้ว เพื่อนๆนี่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนชอบทำอาหารกินเองครับชอบกินอาหารที่บ้าน <coughs> จะไม่ค่อยชอบกินอาหารนอกบ้านนะครับกินมั่งครั้งคราวนะครับแต่ถ้าที่บ้านมีกินก็ไม่ไปกินนอกบ้านนะครับ กินที่บ้าน หนาไป
ก็นี่ไงแม่ใส่น้ำใหม่แล้วแป้งมันหนาไป
กรอบไปแล้วครับเพื่อนๆ สุกแล้วด้วยแหละ เดี๋ยวยังไม่เหลืองดีนะรอมันเหลืองแล้วหน่อยนะครับ นะครับ กุ้งแดงขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเพื่อน กลิ่นมาแล้วครับ
ไอเจียช้อนแม่ไปไหน
อันนี้มันจะมีความหอมของนมนะครับในรสชาติแป้งนะมันจะหอม ขึ้นมาเลย
ขึ้นให้เป็นรูหน่อยมันจะได้กรอบแป้งมันหนา
นะ ผมกลัวแป้งไม่สุกอ่ะ
มันจะไม่กรอบ
แล้วเดี๋ยวก่อนจะนั่นเราก็ไล่น้ำมันหน่อยนะไอ้ไฟแรงไงก่อนจะขึ้นเนี่ยกดไฟแรงนะแป๊บนึงนะให้มันไล่รีดน้ำมันดันออกมา อ่ะนี่ครับ นี่นะครับเหมือนแล้วนะครับ เพื่อนๆ แล้วเราก็มาดูอันนี้นะครับอันนี้ทอดแล้วนี่ เดี๋ยวจะไปหาคนชิม
ดูด้วยนะ
หนูหนูหนูลูก หนูมาชิมกุ้งเลยลูก
ทำไมไม่ให้ปูอะ
อ่ะ
ให้ปูก่อน มันร้อนนะ
ถือเลย
อย่าพึ่งกูเลอะเลอะเทอะมือ
สองพอป่ะพ่อง
ฮะ
สองกระป๋อง
อะไร
ข้าว
ลองกินดูได้เป็นไง
ไอ้ท็อปมึงกินแล้วป่ะเนี่ย
วางร้อน
มันกินไปแล้ว
กินไปแล้วก็ผมสองป๋อง
อ๋อกรอบไหมร้อนอยู่เนอะ
ร้อน
โอเค วางก่อนก็ได้ลูก
ทำอะไรชอบเลย
โอ้โหยังไงครับเพื่อน สุดยอดนะครับ ช่ำๆ โอ้โหเมื่อกี้ลูกผมแกะมากุ้งเนื้อดีนะครับเนื้อดี ตัวใหญ่ก็ดีนะครับได้กินเนื้อเต็มคำนะครับ อันนั้นน่ะมันเหมือนมีแต่เปลือกนะพอทอดออกมาแล้วที่ตลาดนัดขายครับ มันไม่ค่อยเจอเนื้อแต่อันนี้เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่เลยนะครับที่ผมทอดออกมา น่าจะเป็นเพราะที่แม่เขาใส่นมลงไปด้วยนะครับ เนี่ย และหอมหอมมากเลยลูกผมบอกแต่มันร้อนอยู่นะครับ เนี่ยตอนนี้เอาไปแล้วเอาถาดไปแล้วนะครับ
ข้าวอันนี้ข้าว ผมเฉยนะ
อย่างเงี้ยดี มันไม่อม
แกคงนอนไม่ดี
ฮะ
นอนข้างนอก
เปลี่ยนเลย
ไงเพื่อนโคตรน่ากินนะครับนี่นะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูนี่ไงเป็นไงครับ นี่นะครับอันนี้งบ70 บาท ซื้อกุ้งมาครึ่งกิโลนะครับครึ่งโล50นะครับตัวเล็กสุดแล้ว โลละ100นะครับซื้อมาครึ่งโล50แล้วทีนี้ก็มาโดนโกกิ20นะแป้งข้าวเจ้าไม่นับนมไม่นับในตู้เย็นมีนะครับเพราะลูกผมกินอยู่แล้วนะครับ
ใส่หม้อไปหน่อย
ก็70 บาทครับคร่าวๆนี่นะครับได้อู้ได้เยอะ โอ้โห ไงครับเพื่อน ดูสีนะครับ ใครจะมีความสุขถ้าคนอยากกินครับผมนั่งกินอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
เอาแล้วลูกกรอบแล้ว
เดี๋ยวไปแอบดูไอ้น็อตหน่อยนะ
อุ้ยแม่งกระทะ
ได้ทั้งหมดประมาณ3กระทะคอเลคิง เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับความสุขของนางครับโน็อตเป็นไงลูก อร่อยไหมไหนไหนบอกพ่อเด้เนื้อเป็นไงเนื้อเด้งไหม ไหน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 ขอดูกุ้งเด้งเด้งไหม
หนูดมกุ้ง
เด้งเด้งเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ <laughs> ใครจะมีความสุขเท่าคนนี้ คน
ก็ไม่ให้มันกิน
โอ้นี่ก็จะซื้อมาเหมือนกันนะหอยแมงภู่แกะ
เพราะว่าทอดน้ำมันมีแต่น้ำมันเยิ้มใช่
นี่เพื่อนๆเป็นไงครับ ไม่ติดกระทะเลยนะไม่ติดเลยร่อนนะครับ
อ้าวทัพพีแม่ไปไหน
อันนี้แพ้เมื่อกี้อันนี้แพ้เมื่อกี้ อันนี้แพ้เมื่อกี้นั้นเพื่อน นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่ ดูเนื้อครับนี่ กรอบแกรบ แม่กินเนื้อดังไหม กรอบอยู่ นะ70 บาทเพื่อนๆงบมื้อนี้นะครับยังไง ไอ้จริงๆอะถ้าผมไปบางบอนนะมันจะต้องมีของเจ๋งๆติดไม้ติดมือมานี่ผมจะให้ดูนี่ อันนี้ปลาไม่ใช่ปลาทูนะปลาอะไรวะปลาลังเหรอแม่ ใช่ป่ะเนี่ยเทียบกับกระทะนั้นเพื่อนที่
ปลาซาบะปลาซาบะ
ฮะปลาซาบะเหรอ
อืม
เนี่ยคู่เนี้ย25 บาทนะครับตลาดบางบอนนั้นเพื่อนนี่ ดูเทียบกับกระทะโคเลคิงเป็นไงครับ เนี่ยเป็นไงดูไซส์นี่ตัวเท่าแขนนะเนี่ย ตันตึกอะนะครับ นะนี่
โอ้เนี่ยโอ้ถูกปลาซาบะ
ถูกไหม แล้วพ่อนี่พ่อผมมาพอดีไป หาหมอมานะครับ
โอ้เนี่ยปลาซาบะนี่เอาไว้แกงไว้อะไรได้
ใช่ไหม 25 บาทนะพ่อถูกไหม
ถูกถูก
ถูกนะตัวแน่นเลย นะครับปลาสดด้วย แล้วไปบางบอนนะครับมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือคุณค่อยๆเลาะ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 ไปทีละร้านนะของมันเหมือนของกันนะครับ คุณจะเจอร้านที่
ค่ะ มันจะได้กรอบ
<laughs> มันจะเจอร้านที่ถูกที่สุดนะ
ๆใช่
ที่บางบอนอ่ะ ของขายเหมือนกันแต่ร้านหนึ่ง5 บาทมันจะแพงกว่ากัน5 บาท10 บาทเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเราก็ไล่ดูทีละร้านนะครับผม มี confirm มี confirm กุ้งอร่อย กุ้งอร่อย ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้เรื่องแล้วนะครับ ได้เรื่องนะกุ้งอร่อยกุ้งอร่อยนะ
เอามากินแทนหนึ่งสิ
นี่ไงแพใหม่ที่นดก็มี3แพพ่อ
ฮะ
ที่ของลูกก็มี3แพ
กิน
มันก็จะเอาไหนก็เอาไป
เอาแพสวยไปเดี๋ยวโดนนดแย่งคอยดูนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้ไปกินกับมัน
เดี๋ยวใครดู
ไม่ได้ไปนั่งกับมัน
นี่ อันนี้
อันนี้จะทำให้มันเล็กๆเพื่อจะให้มันกรอบ
อ๋อ อันนี้มันจะให้มันกรอบ นะ ขอบมันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งกรอบนะเพื่อน เพราะว่าได้รอบวงครับ กระทะนี้กระทะสุดท้ายแม่เขาจะลากนานหน่อยให้กรอบหน่อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับทานง่ายด้วยกันครับผม